ตอนนี้เราอยู่ที่แม่กำปองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปอง ที่ดีๆ ขับรถง่ายๆไม่ไปกันใช่ไหม
ถึงแล้วดำน้อยถึงแล้ว
ดำน้อยหลับ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ดำน้อยอยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปองในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปเดินทัวร์สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติและนี่แก๊งของเรา เดอะแก๊ง สวยสวย ดำน้อยแวะเข้าห้องน้ำ อร่อย เที่ยวกันทั้งหมด 6 คน 1 ตัวนะคะ เขาพูดภาษาจีนกันได้ 5 คน ส่วนอีก 1 คนกับอีก 1 ตัวพูดภาษาจีนไม่ได้ ฟังไม่ออก แต่ว่าน้องๆคนจีนเขาพูดภาษาไทยได้อ่านภาษาไทยได้
เอาขนมมากินเอาขนม
มาเที่ยวแม่กำปอง แข้งขาต้องดี ใช่ไหม สภาพเข่าต้องดี เพราะว่าเราเดินลงเนิน <laughs> นี่เลย ที่นี่เขาจะมีจุดให้เราเขียนโปสการ์ดแล้วก็ส่งไปให้ คนที่เรารู้จักด้วยนะคะ ส่วนตัวก็เลยแวะซื้อโปสการ์ด1ใบแล้วก็เขียนส่งไป ยังประเทศอเมริกาเพื่อที่จะ Happy Birthday ป้าวิกกี้นั่นเอง ดำน้อยแวะ เขียนโปสการ์ดส่งไป Happy Birthday ป้าวิกกี้ที่อยู่ที่ฟลอริดานะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า โปสการ์ดจะใช้เวลากี่วันจะถึง ประเทศอเมริกาค่ะ นอกจากพวกเราจะเดินถ่ายรูปแล้วนะคะ เรายังเดินซื้อของกินตาม ร้านค้าข้างทางด้วยซึ่งมีเยอะมากค่ะทุกคนเรียกได้ว่าพวกเราแทบจะจอดซื้อของกินทุกร้านเลยนะคะ อิ่มจนพุงจะแตกค่ะ
อันนี้เหรอ
เกสรผึ้งมีรวงผึ้งข้างใน
ไม่ค่ะเอาที่เป็นขวดฝาดำๆอ่ะ
อ๋อขวดฝาดำๆที่เป็นน้ำผึ้งล้วนนะเนาะ
จ้ะเพราะว่าแกไม่กินลังหนูก็ไม่กิน <laughs>
เอาไปฝากลุงเหรอ
จ้ะ ชิมไหมชิมไหม
这是蜂蛹还是
蜂蛹
没有虫的？
就是虫。
哦，不要。是吃虫子都会吗？
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยมาก อร่อย
好吃，好吃。
สำหรับจุดนี้นะคะก็จะเป็นมุมถ่ายรูปยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเลย แนะนำให้มากันเช้าๆนะคะ นักท่องเที่ยวจะได้ไม่เยอะเราจะได้รูปสวยๆค่ะ
เฮ้ยมีรถแดงผ่านนะถ่ายรถแดง
พวกเราได้ขับรถขึ้นไปจนถึงในหมู่บ้านแม่กำปองเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกหาที่จอดรถในวัดแห่งหนึ่งด้านบนนะคะ ซึ่ง ค่าจอดรถก็ตามกำลังศรัทธาของพวกเราเลย ทีนี้ระหว่างทางที่เราเดินกลับอะค่ะทุกคนเราก็เลยเดินลงไปข้างๆวัดนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีลำธารน้ำตกน้อยๆรวมถึงโบสถ์กลางน้ำให้พวกเราได้ชมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ อันนี้เขาเรียก โบสถ์กลางน้ำ น้ำตกอะไรไม่รู้ ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคนแต่ตอนนี้เรากำลังจะ กลับกันแล้วนะคะ ก็สำหรับทริป พาเที่ยวแม่กำปองพวกเราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
往上，就刚刚那样往上抬头。